ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะกับมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้าสวนครับผมเข้ามาตัดแต่งกิ่ง พุทราสามรสซึ่งเป็น รุ่นที่พุทรานอกฤดูกาลใกล้จะหมดไปเนาะครับ ตอนนี้เราก็ถือโอกาสดี มาตัดแต่งกิ่งครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เราตัดแต่งบ่ได้เพราะว่าพุทราดก คันถ้าเราตัดแต่งก็สิเสียดายครับผมตอนนี้ก็ พุทราบ้าวโลกก็เริ่มสิ เป็นดอกแล้วนะครับเด้อ ก็ตอนนี้ก็จะตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยครับผม เพราะว่าตอนนี้ คันถ้าเราตัดแต่งกิ่งช้ากว่านี้ครับผมเดี๋ยวเขาเป็นหมากขึ้นมาแล้วมันจะตัดแต่งยาก ตัดแต่งยากหม้องใดก็คือ ลูกเขาสิเกี่ยวมันสิข้องหนามนะครับมันจะติดหนามหนามสิไปเกี่ยวลูกแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ ลูกที่มันติดแล้วเนี่ยมันสิหล่นหล่น สิเฮ็ดให้เราเสียดายนะครับผมแต่ตอนนี้ดีครับผมเพราะว่าเขากำลังเริ่มจะเป็นดอก ซึ่งการบำรุงก็มาจากการบำรุงลูกของพุทรานอกฤดูกาล อย่างต่อเนื่องก็คือ ต้นพุทราเราก็มีปุ๋ย อ่าได้สะสมอาหารมาอยู่ตลอดเรื่อยๆครับผมแต่ตอนนี้เราก็ต้อง มาตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะได้ หนึ่งล่ะครับผมตัดแต่งกิ่งตอนนี้ก็สิเฮ็ดข้างล่างให้โด่งครับผม ก็สิเฮ็ดให้เรา สามารถเข้ามา ใช้เครื่องตัดหญ้า ก็สิเฮ็ดให้ตัดหญ้าแล้วก็ได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าคันถ้าเราบ่ตัดแต่งกิ่งนี่เราสิเอาเข้ามาทำความสะอาดสวนนี่มันสิทำความสะอาดยากครับผม ก็มื้อนี้ก็ได้ให้ลูกสาวเนาะครับเนาะมาซอยเก็บ มาซอยไล่เก็บอ่าพุทราสามรสนอกฤดู ที่ก็ เหลือน้อยแล้วครับผมเหลือน้อยเต็มที่แล้ว เพราะว่า ก็ต้องเก็บออกไป เนี่ยครับแต่ละกิ่งเนี่ยตอนนี้ก็ลูกก็ยังมีอยู่เด้ครับแต่ว่าลูกเขาก็ยังบ่ทันได้แก่เต็มที่ครับเพราะว่าพุทราอยู่ในสวน ของเกษตรอีสานยั่งยืนคณะทองคำ Official นี่ คือเขาสิมี ดอกแล้วก็ติด ลูกอยู่เรื่อยๆครับรุ่นนี้สิเป็น คือแต่ละต้นสิมี ดอกออกมาแล้วก็ติดลูกออกมาแบบประปรายครับผมมาอยู่เรื่อยๆคือตอนนี้กันถ้าเฮาว่า ตัดแต่งกิ่งก็สามารถที่จะเก็บรุ่นต่อไปเลยครับแต่ว่าเฮาก็ต้องตัดไว้ครับเพราะว่า ความสำคัญของการตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันจะมีผลต่อพุทราตามฤดูกาลก็คือ พุทราที่เฮาจะต้องเก็บปลายปีเนาะครับเนาะตอนช่วงเกี่ยวข้าว เพราะว่ากระดาเขาว่าตัดแต่งตอนนี้นี่ถึงเวลานั้นมันจะตัดแต่งยากครับผม สำหรับคลิปนี้จังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมที่สำคัญครับผมกด Subscribe ครับผมกดติดตามจะได้บ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับผมเนาะจะได้บ่พลาดคลิปดีๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เกษตรอีสานยั่งยืนคณะทองคำ Official เนาะครับเนาะ ครับผมก็จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ครับสำหรับใน สวนของเกษตรอีสานนะครับเนาะก็สิ มีทั้งต้นที่ ทำสาวแล้วกับต้นบ่ทันท่านทำสาว ก็คือแยกออกไปก็คือต้นที่ทำสาวเนี่ยก็จะเป็นต้นที่มีขนาดแข็งแรงและก็ต้นใหญ่ ก็สามารถทำสาวได้นะครับผม ก็ เฮาก็สิบ่ได้ตัดแต่ง มากมายครับผมแค่เอาข้างล่างออก อย่างเดียวก็พอครับแล้วก็กิ่งใดที่มันอยู่ คือความหนาแน่นของแต่ละสวนนี่อาจจะบ่คือกันแต่ว่าของ ในสวนเกษตรอีสานนี่สิเป็น อ่าขนาดต้นพุทราที่ปลูกที่ โดยบ่ได้ คือมันระยะห่างของต้นมันบ่ห่างจากกันเราเฮ็ดให้งามันนี่ สิปกถึงกันนะครับผมดังนั้นเราต้องเบิ่งว่า หม้องใดที่ใบถึงกัน เป็นร่มเงาเราก็ต้องตัดแต่งออกเพื่อที่สิรักษา ให้กิ่งได้รับแสงแดดทั่วถึง แล้วก็ต้นที่ยังบ่ทันได้ทำสาวเนี่ยก็คือเป็นต้นนี่ครับจังต้นนี่ครับเป็นต้นน้อยครับ ต้นน้อย โดยที่เขาบ่ทันได้ใหญ่ เฮาก็ถ้าเฮาจะตัดทำสาวเนี่ยมันสิ ทำสาวบ่ได้นะครับเนาะก็เลยต้องต้องปล่อยเขาไว้โดยการแต่งกิ่งข้างๆออก แล้วเขาก็ติดลูก ปกติแต่ตอนนี้ครับ เขาเริ่มที่สิมี อ่ากิ่งใหม่ขึ้นมาคือเป็นกิ่งขนาดใหญ่แล้วเฮาก็สามารถที่สิเอากิ่งเก่าเขาออกได้เลยครับผมโดยที่บ่ต้องตัดกิ่งใหญ่เนาะครับเนาะแค่เอากิ่ง อ่า กิ่งแขนงบ่ครับอ่าเขาเอิ้นว่าหยังกิ่งน้อยๆนั่นแหละที่เป็นกิ่งเก่าเฮาก็สามารถที่จะเอาออกได้เพราะว่า กิ่งเก่านั้นเอาไว้ก็คือลูกมันสิหน่วยหน่วยน้อยนะครับผมลูกลูกมันสิลูกน้อย เฮาก็สามารถเลือกเอาหมู่นั้นออก แล้วหลังจากที่เฮาตัดแต่งกิ่งแล้วเฮาก็สิได้เข้ามาก็คือต้องมา ตัดหญ้าครับผม ตัดหญ้าเพื่อที่สิ เตรียมใส่ปุ๋ยบำรุง ต่อไปนะครับผมเนาะ เพราะว่าเราต้องบำรุง ตามปกติแล้วสวนเกษตรอีสานก็บำรุงอยู่ตลอดครับผมแต่ว่าก่อนก่อนใส่ปุ๋ยครั้งนี้เราต้องตัดก่อนครับผมต้องตัดหญ้าก่อน เพราะการตัดหญ้าทีหนึ่งนี่อยู่ได้หลายมื้อครับอยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนซึ่งเราตัดหญ้าให้จำดินปุ๊บนี่มันก็สิสามารถให้ปุ๋ย ง่าย อ่าเราจะได้ให้ปุ๋ย พุทราได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือ หญ้าก็จะได้บ่ต้องมาแย่งอาหาร ปุ๋ย พุทราของเรา ประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งตอนนี้นะครับเนาะหนึ่งแหละครับผม เฮาตัดแต่งกิ่งตอนนี้นี่ลูกเขายังบ่ทันได้ติดครับผมการที่เฮาจะตัดแต่งกิ่งเลือกเฮาเลือกเบิ่งว่ากิ่งใดบ่บ่บังแสงแดดกันเฮาก็สามารถตัดแต่งได้เลยหรือว่ากิ่งใดที่มันอยู่ อ่าคีกันซ้อนกันเฮาก็สามารถตัดได้บัดทีนี้เฮาเวลาเฮาดึงกิ่งออกมานี่ตอนนี้มันสิดึงสำบายครับผมแต่คันถ้ามันเป็นหมากเป็นผลแล้วเนี่ยมันสิดึงลำบาก เพราะว่าหนาม บ่ว่าจะเป็นหนามบ่ว่าจะเป็นกิ่งน้อยมันก็สิไปเกี่ยวเอา ลูกที่มันติดแล้วนี่ร่วงลงมานำเนาะครับเนาะซึ่งตรงนั้นมันสิเฮ็ดให้สร้างความเสียหายของเฮา ไปในโต แล้วก็อีกต่อไปของประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งนั่นก็คือเวลาเฮาเข้าสวนครับผมนี่ครับคืออย่างตอนนี้ครับคันถ้าใส่เครื่องตัดหญ้าเข้ามานี่ คือเฮาสิย่าง อ่า ตัดหญ้าไล่ตัดหญ้านี่คือสิตัดหญ้าคือสิลำบากนะครับผม การดูแลสวนก็คือสิลำบาก อีกประการต่อมาของประโยชน์ก็คือเวลา ช่วงนี้หลายคนก็สิฮู้ว่าเป็นช่วงที่ อ่าฤดูฝนอ่าฝนชุก ครับผมเขาสิมาเรื่อยๆบ่ว่าจะสิเป็นตกหนักตกคอยลิ้น ครับอากาศชื้น โรคที่มากับฝนนั่นก็คือเชื้อราครับผม โรคเชื้อรา แน่นอนครับผมคันถ้าใบใดที่บ่ได้รับแสงแดดหรือว่าบ่ได้ถูกแดดเลยนี่ ตามปกติแม้เขากระทั่งเฮาแต่งกิ่งเรียบร้อยดี โล่งอากาศถ่ายเทดีก็ยังมีเชื้อราได้ครับผมเราลองคิดสภาพเบิ่งว่าคันถ้าใบเขาซ้อนกัน แสงแดดบ่ถึงนะครับก็ยังผมกำลังตัดอยู่ตอนนี้นี่ครับก็สิพยายามเอาออกให้ คือกิ่งใดที่มัน หนาจนเกินไปก็สิเอาออกครับผมเอาออกเพื่อที่จะบ่ให้เขาบัง ตามปกติแล้วนี่ซ้ำนี่นี่ คันถ้าติดลูก ทุกลูกนี่ เอาไปบ่เบิดดอกครับบ่ต้องย้านว่า ผลผลิตสิน้อยเนาะครับเนาะ เฮาเอารักษาโรคเขาให้ได้ดีกว่า เพราะว่าการฉีดวัคซีนป้องกันเนี่ยครับเบิ่งจากลักษณะจังซี่ครับนี่ครับคันถ้าเฮาบ่ทันได้ตัด คือใบเขาสิทับซ้อนกันหลายเนาะครับเนาะทับซ้อนกันหลายแล้วครับมันเฮ็ดให้แสงแดดบ่ถึงแล้วเชื้อรามันสิ อ่าเชื้อราก็สิกระจายได้ง่ายขึ้นเชื้อราเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็สิแพร่ง่ายเนาะครับเนาะ นี่คือ เฮ็ดให้เฮาได้ประโยชน์ตรงนี้ก็คือเฮาการตัดแต่งแต่งกิ่งนี่แหละครับผม อ่าตัดแต่งกิ่ง แล้วเวลาเฮาฉีด ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หรือว่าเป็น เคมีเนาะครับเนาะ สิเป็นเคมีหรืออินทรีย์เวลาเอามาป้องกันแมลงวันทองตัวนี้เฮาก็ฉีดป้องกันง่ายครับผม เฮาสามารถฉีดใส่ลูกมัน แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบก็ฉีดง่ายเพราะว่าใบมันบ่ดกบ่หนาจนเกินไปครับ การเข้าฉีดมันก็ทั่วกระถึง แล้วก็เฮ็ดให้เฮาได้ผลประโยชน์ ประสิทธิภาพของปุ๋ยก็สิดีขึ้น ประการต่อมาประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งก็คือเวลาเฮาเข้า สวนเพื่อที่ทำการ ดูว่าโรค พุทราเฮามันมีโรคอีหยังแหน่ คันถ้ามันบดบังเกินไปมันก็หาเบิ่งยากการดูแลก็สิบ่ทั่วถึง อ่าคันถ้าเฮาตัดแต่งกิ่งออกมันก็เบิ่งง่ายครับผมที่สำคัญก็โรคนี่ครับเบิ่งสังเกตได้ครับนะ กิ่งไหนที่เฮาบ่ทันได้ตัดแต่งออกนี่มันสิเป็นแบบ หก อ่าแน่น เบิ่งยากดูแลยากแต่คันถ้าเฮาตัดออกแล้วเนี่ยครับมันสิโล่งครับ อันนี้แต่ละกิ่งแต่ละ ต้นนี่มีอยู่ สามสี่ กิ่งนี่ ผลผลิตนี่เอาไปบ่เบิดดอกครับผมคันถ้าเขาติด ทุกหน่วยโดยที่บ่ร่วงบ่หล่นแน่นอนครับผมคันถ้าเฮาตัดแต่งกิ่งแล้วนี่ เปอร์เซ็นต์การติดลูกแล้วก็ลูกที่มีขนาดใหญ่ กว่าปกตินั่นคือผลผลิตเฮาสิได้ดีกว่าเฮาบ่ตัดแต่งแน่นอนครับผม เราอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเฮาเก็บผลผลิตเวลามีหน่วยสุก อ่าลูกเขาพอเก็บแล้วเนาะครับเนาะมันก็สิเข้าไปเก็บข้างในได้ง่ายครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่า พุทราสามรสนี่หนามเด้อครับเด้อ ตัวการสำคัญเลยครับคือหนาม สวนใดหกอือคือนะครับผม เก็บหน่วยยากเด้อสิบอกให้อ่า นี่ครับไปเบิ่งโลดครับนี่นี่นี่คือลักษณะที่ยังบ่ทันได้ตัดแต่งนี่ครับ คิดเบิ่งเอาว่าคันถ้าลูกมันดกขึ้นมาแล้วเฮาสิเข้าไปเก็บจั่งใด เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนี่ตอนนี้งาเขานี่ กิ่งใหญ่ๆนี่เขาก็ยังเฉิดอยู่ครับผม แต่คันถ้าเขามีลูกขึ้นมาแล้ว ติดลูกลูกพร้อมเก็บแล้วนี่ กิ่งเขาสิโหมบ เขาสิเข้าสวนได้ยากกว่านี้อีกอันนี้ขนาดยังบ่ทันได้มีลูกครับผมแค่เป็นดอกเฉยๆ นี่แหละครับ ประโยชน์ของการแต่งแต่งกิ่งครับผม กิ่งที่บ่ถูกแสงแดด ก็สิการปรุงอาหารก็สิบ่ดีแล้วก็กิ่งพวกหมู่นี้ครับกิ่งที่อยู่ใต้ร่มนะครับกิ่งที่ ถือเขาบังไว้นี่กิ่งพวกหมู่นี้ สิเป็นโตไปแย่งอาหารจากกิ่งที่เขาปรุง ที่เขาได้รับแสงแดดเนาะครับเนาะ แน่นอนก็คือหม้องนี้ก็คือมันสิมีผลกับลูกครับผม ผลกับลูกซึ่ง กิ่งอื่นนี่ เขาติดลูก ส่วนมากกิ่งพวกที่อยู่ อยู่ในร่มอยู่ใต้เขานี่ส่วนมากสิบ่ค่อยติดลูกเลยครับ ถามว่าตอนนี้สิมีดอกบ่มีครับผมให้สังเกตได้เลยครับสวนใดก็ตาม ที่บ่ตัดแต่งกิ่ง กิ่งที่อยู่กลางๆต้นหรือว่าอยู่ใต้ อยู่ใต้กิ่งอื่นนี่ เปอร์เซ็นต์การติดลูกสิน้อยครับผมลูกสิบ่ดก เปอร์เซ็นต์การติดลูกสิน้อยลูกสิบ่ดก ที่สำคัญก็คือ พอติดลูกแล้วนี่กิ่งพวกมื้อนี้สิบ่มีอาหาร บ่สามารถปรุงอาหารได้นะครับผม แล้วเขาก็สิไปแย่ง ก็คือ แย่งจากกิ่งอื่น มาเลี้ยง มาเลี้ยงกิ่งตัวเองเฮ็ดให้ ต้นพุทราต้นนั้นเนี่ยเฮ็ดให้ลูกบ่ลูกบ่ใหญ่ครับผมเพราะว่าอันนี้เคยทดลองไว้แล้ว หลายคนก็ไว้หลายกิ่งครับผมหลายหลายกิ่งแต่ว่ามีการตัดแต่งกิ่ง ก็เฮ็ดให้ได้ลูกใหญ่แต่บางคน ไว้กิ่งน้อยแต่บ่ ตัดแต่งกิ่งเลย คือคือหลายคนก็เคย อ่าคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าอ่า สวนของผมเนี่ย ไว้กิ่ง ทำเวลาทำเสาไว้กิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งคือลูกคือลูกใหญ่ลูกดก อันนี้ก็คือประเด็นสำคัญก็คือเฮาตัดแต่ง กิ่งน้อยออกครับผม อ่ามีคนเข้ามาถามหลายคนคือกัน ก็นี่แหละครับถึงเป็นบอกว่าเหตุผลเฮาสิจงกิ่งใหญ่ไว้หลายกิ่งก็สร้างแต่ว่าเฮาก็ต้องจัด อ่า กิ่งบางกิ่งที่ เบิ่งแล้วแล้วมันบ่น่าจะให้ผลผลิตได้เฮาก็ต้องเอาออกครับผมเพราะว่าเอาออกเพื่อที่สิบ่ให้เขาไป แย่งอาหารเนาะครับเนาะแย่งอาหาร นั่นก็คือ เป็นผลประโยชน์ของเฮาก็คือ ได้ลูกที่ ดก แล้วก็ลูกใหญ่ อันนี้ก็คือ นี่แหละครับคือผลพลอยได้ ถึงบอกว่า เฮาไว้กิ่งหลายเท่าใดก็ตามแต่ว่าคันถ้าเฮาบ่ตัดแต่งกิ่งเลยนี่ ก็บ่ได้ผลประโยชน์หยังครับผมกิ่งหลายๆนะ เพราะว่ากิ่งใหญ่ๆหลายๆเนี่ย มันสิมีกิ่งน้อยออกมาในเฮา บางกิ่งนี่ให้สังเกตเบิ่งเบ้าโลดว่า หลังจากเที่ยวกิ่งข้างล่างออกแล้วข้างบนตัดอิหยังออก ตัดกิ่งไหนออกก็คือเฮาเลือกกิ่งที่ ที่มันหนาล่ะครับผม ที่มัน เบียดกัน หนาแน่นเกินไปเนี่ยเอาเอาออกเลยครับ เพราะว่ามันบ่มีประโยชน์ นี่ครับ ตอนแรกเขาก็เริ่มจากกิ่งน้อยๆก่อนครับผมแล้วก็ที่สำคัญกับกิ่งพวกที่เขาเกิดออกมาใหม่เป็นแหนงใหม่ครับผมตอนนี้ก็ บ่จำเป็นก็บ่ต้องเอาไว้เลยครับผม ที่มันเป็นแหนงออกมาใหม่ๆเนี่ย เพราะว่า กิ่งพวกพวกนี้สิติดสิติดลูกที่หลังที่หลังหมู่ครับสิบ่พร้อมหมู่ดอก ถึงเวลา เฮาสิทำสาวประจำปีครับผมช่วงเดือนมกราเนี่ยนี่แหละครับกิ่งพวกพวกนี้แหละจะเป็นกิ่ง อ่าคันถ้าผู้ใดเก็บไว้สิเป็นกิ่งสุดท้ายที่ สิติดลูกเนาะครับเนาะ ที่สิได้เก็บลูกเพราะว่ามันสิบ่สุกพร้อมเขา พอเฮาถึงเวลานั้นเฮาก็รอบ่ได้ครับผม ถึงเวลาเดือนมกรากุมภาเนี่ยเฮาก็จังไดก็ต้องตัดทำสาวอยู่แล้วสุกบ่สุกก็คือต้องตัดทำสาวแสดงว่ากิ่งพวกมื้อนี้มันติดลูกมาเฮาก็บ่ได้เก็บผลผลิตคือเก่าครับผม เพราะว่ามันสิติดที่หลังเขามันสิติดบ่พร้อมกัน อ่าอันนี้เฮาก็ต้อง ไล่ ไล่ออกให้เบิดครับผม เพราะว่าตอนนี้ต้องเอากิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดไว้เท่านั้นพวกกิ่งแหนงไม้เนี่ยคือเอาออกไปเลยครับบ่ต้องไปเสียดาย ครับสำหรับช่วงนี้ก็ผู้ใดอยากได้อ่า กิ่งพันธุ์ก็ กับบ่าวโรจน์เฮ็ดตอนนี้เลยก็ ถือว่าได้ผลดีครับผมเพราะว่าเวลาเราปลูกช่วงปีหน้านี่สิพร้อมกันเลยครับผมเพราะตอนนี้อยู่สวนก็ ทดสอบเฮ็ดแล้วก็ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมเฮ็ด เฮ็ดหนึ่งกิ่งได้หนึ่งกิ่งก็แสดงว่าดีครับผม เพราะว่าบ่ตายเพราะว่าบ่าวโรจน์ก็ลองคิดไว้แล้วว่า สิลองขยับขยายเอง โดยสวนสิเฮ็ดเอาเองเนาะครับเนาะเพราะว่าเราก็อยาก อ่ายึด เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะเศรษฐกิจพอเพียง อ่าอยากเฮ็ดเป็นแบบสวนตัวอย่างนะครับผมก็คือเป็นการ ขยายผลผลิตขยายกิ่งพันธุ์เอง โดยที่เราบ่จำเป็นต้องไป ไปซื้อ เพราะว่าหลายคนก็อยากสิปลูกเป็นแบบเขาเอิ้นว่าเป็นจั่งใดล่ะเป็นแบบธุรกิจ อ่าจากโคกหนองนาเล็กๆก็สิอาจจะเฮ็ดใหญ่ๆก็ การซื้อกิ่งพันธุ์ก็เป็นการลงทุนเนาะครับเนาะเป็นการลงทุน เพราะว่าเรา พอเกิดการลงทุนมาปั๊บพอบ่ประสบความสำเร็จมาปั๊บก็ขึ้นในสภาวะของการขาดทุน ซึ่งสิ่งนี้บ่าวโรจน์บ่ขอแนะนำเนาะครับ หลายคนก็เคยเว้าออกมาซึ่งคอมเมนต์ออกมากับ อ่าคลิปของบ่าวโรจน์แล้วว่า อ่า โคกหนองนาเนี่ยเป็น โครงการของ คนมีเงินเนาะครับเนาะคนมีเงินคนจนเฮ็ดบ่ได้ดอก เพิ่นว่าคนจนเฮ็ดบ่ได้เพราะว่า ต้องใช้ทุนหลาย อันนี้บ่าวโรจน์ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับผมว่า โครงการโคกหนองนานี่บ่แม่นของคนรวยบ่แม่นของคนจนครับมันเป็นของคนขยัน ของคนที่เฮ็ดแบบพอเพียง เราต้องบริหารจัดการครับผมบ่แม่นว่า อยากได้โคกหนองนาต้องลงทุน เฮ็ดหนองราคา สี่ห้าแสน ราคา สี่ห้าหมื่น ครับของบ่าวโรจน์นี่ ได้หนองในราคา สี่พัน ครับผม คือใส่รถไถสมไถ ได้หนองมาเพื่อที่จะรักษาน้ำเก็บกักน้ำไว้แต่ใช้ช่วง ปลายฝนนะครับผมช่วงปลายฝนช่วงหน้าแล้งเอาไว้แต่รักษาต้นพุทราของเราเพราะว่าช่วงนั้นเราสิรักษาต้นพุทราก็คือได้ประมาณ สองสาม เดือน ก็คือช่วงประมาณ มีนาเมษาเนาะครับเนาะ กุมภาเมนาเมษาประมาณสามเดือนครับผมช่วงนี้คือช่วงที่เราบ่มีฝน เราก็สิได้ใช้น้ำจาก อ่า หนองน้ำที่เราขุดขึ้นมาซึ่งบ่าวโรจน์ก็บ่ได้เฮ็ดลึกเนาะครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงพฤษภานี่ก็คือมันก็จะมีฝนมาเรื่อยๆแล้วครับผมเริ่มฤดูฝนแล้ว อ่าสิ่งนี้เขาก็เฮ็ดให้เรา ได้ใช้น้ำฝน แล้วก็ใส่น้ำสระบางครั้งบางคราวในช่วงที่ฝนบ่ตกแค่นั้นเอง นี่คือการ อ่าลงทุนแบบน้อยๆครับผม แต่เฮาใส่วิธีการจัดสรร ก็คือยังเบาโหลดตอนนี้ก็ สิขยายพุทราเองครับผมเพราะว่าสิเอาไปลงตามคันนาเลยที่นี่ เอาไปใส่ตามคันนาเพื่อจะเป็นอ่าเฮ็ดเป็นคันนาทองคำนะครับผมเพราะที่จริงแล้ว โครงการโคกหนองนาของบ่าวโลดนี่สิมาจากคันนาทองคำครับแต่ก่อนนี่สิ ปลูกอยู่นำคันนาอ่า ปลูกตามคันนาที่นี่ก็ตรงนี้ก็แต่กี้เป็นคันนาครับผมที่นี่ก็ อ่าดัน ดินขึ้นมาใส่ก็เลยเป็นโคกอ่าก็ได้ได้โคกมาก็เลยตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนจากคันนาทองคำมาเป็น อ่ามินิโคกหนองนานะครับเนาะก็เป็นโคกหนองนาน้อยๆครับผมเป็นโมเดลน้อยๆ นี่ครับนี่ครับจังกิ่งนี่ครับนี่นี่คือยังผมกำลังตัดอยู่นี่ก็คือเป็นกิ่งอ่าแหนงไม้ เนี่ยครับเขาจะขึ้นไปจน จนถ่วมหมู่พอแล้วครับเขายังค่อยได้แตก เขายังค่อยได้ แตกกิ่งน้อยออกมาแล้วเขาก็ค่อยจะ เป็นดอกนะครับผมจึงค่อยจะติดดอกติดผลซึ่งกว่าเขาสิติดเนี่ยกิ่งพวกที่ง่ายๆนี่ก็จะติดก่อนแล้ว ก็สิเฮ็ดให้เฮาเก็บผลผลิตบ่ทันครับผมนี่ครับจริงๆนี่ครับนี่ เก็บผลผลิตบ่ทัน เพราะว่าเดี๋ยว อ่าเฮาตัดทำสาวนี่ลูกเขาก็ยังบ่ทันได้แก่ จังได๋เฮาก็ต้องตัดถิ่มอยู่แล้วครับผม มันก็เลยถือว่าบ่มีประโยชน์ครับที่สำคัญเขาขึ้นไปแล้วเนี่ย เขาสิสูงกว่าหมู่ครับ อ่าเขาสิสูงกว่าหมู่แล้วเฮาก็สิดูแลยากเฮาสิโน้มกิ่งลงมาเฮาก็โน้มบ่ได้ครับผมเพราะว่าขนาดโน้มลงมานี่ มันก็สิมาบังแดด บังแดดกิ่งอื่นเนาะครับเนาะบังแดดกิ่งอื่น แล้วก็เฮ็ดให้กิ่งอื่นนี่ รับแดดบ่เต็มที่ <coughs> มันก็จะเป็นร่มเงาให้เขาซื่อๆนั่นคือมันบ่มีประโยชน์ครับผมนี่ครับเป็นกิ่งใหม่เลยเด้อครับนี่ครับ อ่า ตัดออกเลยครับผมเพราะกิ่งหมู่นี่คือเป็นกิ่งที่เฮาแบบ นี่ครับเป็นเฮาดูแลบ่ทั่วถึง เขามาลักแตกยอดใหม่ออกมาแล้วเขาก็ขึ้นไปครับนี่ครับนี่ก็เป็นกิ่งใหม่ๆเลย ตัดถิ่มเลยครับ ที่สำคัญนะครับเนี่ยตัดกองไว้ดีๆ แล้วก็เอาไปกองให้เขา แห้งแล้วก็จัดการเผาครับผมเพราะน้ำพุทราสามรสนี่ <coughs> สามารถอยู่ได้เป็นปีเลยครับ คันถ้าเฮาไปเหยียบเขานี่ปวดสุดๆครับผมต้องบอกว่า เป็น น้ำที่อันตรายนะครับเนาะ นี่ครับเวลาเฮาเข้าไปเก็บจังซี่คือกันครับผมเวลาตัดแต่งกิ่งสิก็ต้องระมัดระวังน้ำ ระมัดระวังให้ดีครับผม พอโดนเข้าไปนี่คือเลือดเลยครับ หนามรอบด้าน นี่ครับสังเกตเบิ่งจังซี่ครับนี่นี่ อ่านี่ก็ถือว่าหนาครับผมเนี่ยต้องต้องแยกออกมาแล้วกิ่งข้างล่างต้องแยกออกมาครับ กิ่งข้างล่าง มันอยู่ใต้เขาก็เอาออกครับแล้วเราก็เบิ่งว่ากิ่งอยู่ตรงกลางอยู่ได้บ่ อยู่ได้เราก็เอาไว้ครับแล้วเราก็เอากิ่งข้างบนออก คือเขาเฮ็ดจั่งใดก็ได้ บ่ให้กิ่งนี่มัน มันบังแดดกันนะครับผม เอาแต่งตามความเหมาะสมเลยเราเหลียวเบิ่งว่าโอ้ กิ่งนี่นี่แดดมาถึงมันบ่นอ กิ่งใดที่บ่สามารถที่สิเป็นประโยชน์ได้เราก็ต้องเอาออกเพื่อที่จะรักษากิ่ง ที่งามงามไว้เนาะครับเนาะมันจะได้บ่บังเกินเกินไป บางกิ่งเนี่ยเราก็สามารถตัดสลับซ้ายขวาออกได้เลยครับผม บ่ต้องจงไว้ แล้วก็ที่สำคัญครับ กิ่งใดที่ออกยาวไปแล้วครับ มันปกกันเนี่ยเราตัดสามารถตัดตัดปลายกิ่งออกได้ครับผม ตัดยอดออกได้เลยครับ บ่ต้องให้เขาเลื่อยไปต่อ เพราะกิ่งพุทรานี่เขาสิสูงไปเรื่อยครับผมแต่เราสามารถที่สิควบคุมไว้ได้ เพราะจงไว้นี่ การ ฉีดยาป้องกันแมลงวันทองเนี่ยมันก็ ฉีดลำบากครับผมเพราะว่าเขามีความสูง บางกิ่งจังอยู่ในสวนของผมนี่ สูงถึงสามเมตรครับ ซึ่งแน่นอนว่าการฉีดเนี่ยต้องใช้ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงครับจึงกว่าจะฉีดถึง นั่นก็คือเป็นอุปสรรค เพราะว่าเวลามีลูกมีหยังนี่เราก็ เก็บผลผลิตบ่ถึงอีกก็ลำบากอีกคือเก่าครับผมสู้ตัดถิ่มบ่ได้ครับผม เราตัดถิ่มแล้วข้างล่างมันมีลูกมีหยังจั่งซี้มันก็เฮ็ดให้ลูกใหญ่ ได้ผลผลิตเพิ่มคือเก่า ครับจั่งใดก็บ่มีประโยชน์ตัดออกไปเลยก็ได้ กิ่งใดยาวจนเกินไปเราก็ตัดยอดมันไว้ครับผมหรือผู้ใดมีพื้นที่ที่ อ่าพื้นที่หลายปลูกได้ห่างเนาะครับเนาะก็สามารถโน้มกิ่งครับผมกิ่งพวกนี้ครับโน้มลงไปเลย ที่สำคัญอย่าโน้มให้ให้ให้อยู่ในแนวนอนนะครับเด้อ โน้มให้เขาอยู่ในตำแหน่งแบบ สิบห้าองศาก็ได้ครับผมสิบห้าองศาหรือว่าห้าองศาจังซี่นะครับผม คือบ่ให้เขา อยู่ในแนวนอนแต่ให้เขา อ่าเฉียงเฉียงนิดนึงโดยที่บ่ตั้งขึ้นเนาะครับเนาะ อ่า ผมอธิบายบ่เป็นเนาะก็บอก กับคือบ่ให้นอนบ่ให้นอนจนเกินไปครับผมเพราะว่าก็ได้กิ่งเขานอนนี่ กิ่งเขา เฮาโน้มลงมาจนนี่ครับให้สังเกตกิ่งของบ่าวโลดนะครับสิเป็นพ้องงอๆนะครับผม ให้มาได้ส่ำประมาณนี้ครับผมเรื่อยๆ อย่าใส่เขาโน้มลงมาจนสุดเพราะว่าเราอย่าลืมนะครับเด้อ ขาตัดกิ่งเขาโน้มมาจนอ่าอยู่ใน ลักษณะของการขนานกับเพื่อนนี่ เขาจะแตกยอดขึ้นมาอีกครับผม คันท้ายกิ่งเขาขนานกับพื้นเมื่อใดนั่นนั่นแหละครับเขาจะแตกยอดทันทีเลย เขาจะแตกแหนงแหนงใหม่ขึ้นมา แล้วก็สิเฮ็ดให้ เฮาก็ต้องตัดทิ่มอีกครับผม เพราะแหนงพวกนั้นนี่กว่าเขาสิ ใหญ่ซัวเขาสิ แก่เต็มที่ก็ประมาณสามเดือน แล้วเขาก็ค่อยจะมาติดลูกติดผลนั่นก็คือก็สิเลยเวลาการ อ่า เก็บหน่วยของเขาอีกคือเก่าครับผม อ่าเลยเวลาอีกคือเก่า นี่ครับสังเกตเบิ่ง เบ้าโลดสิเลือกเอา กิ่งบางกิ่งที่ อยู่ข้างๆกันจังซี่เราก็ต้องสลับสลับกันออกครับผมกิ่งน้อยๆ ตอนที่การตัดแต่งกิ่งอยู่ตอนนี้นี่ทั้งดอกทั้งหน่วยนี่ก็ เต็ม เต็มกิ่งอยู่ได้ครับเนี่ย แต่ว่าก็ต้องเอาออกครับผม เอาออกตอนนี้สิบ่เสียดายครับ แต่ถ้าเขาเป็นลูกมาเนี่ยมันจะเสียดายหลายหลายต่อก็คือ กิ่งที่เราออกก็มีลูกแล้วกิ่งที่เราบ่ทันเอาออกเราบ่เอาออกนี่ก็เดี๋ยวกิ่งที่เอาออกก็สิไป ขูดไปข่วนเฮ็ดให้หน่วยหล่น ลูกหล่นลูกร่วง สิเสียดายกว่านี้อีกครับผมตอนนี้พอมีเวลาตัดแต่งกับตัดแต่งเลยครับผมเพราะตอนนี้ก็เดือนสิงหาแล้ว สิงหา เริ่มต้องเริ่มบำรุงแล้วครับที่นี่ครับบำรุงต่ออีกแล้ว สิใส่ปุ๋ยอีกการใส่ปุ๋ยบ่ต้องใส่หลายครับผม บ่ต้องใส่หลาย เบิ่งตามขนาดของต้นครับผมต้นใหญ่ๆจังซี่ก็จักสามกรัมครับ นี่คืออย่างต้นที่ผมกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ จักสามกรัมโรยห่างๆครับผมโรยรอบ โรยให้ทั่ว ห่างจาก โคนต้นประมาณจัก ห้าสิบเซน ครับหรือว่าจักเมตรหนึ่งก็ได้ แล้วก็โรยเป็นบริเวณกว้างๆเลยครับโรยรอบ บางๆจักสามกรัมครับผม อันนี้คือต้นใหญ่แต่ขนาดต้นน้อยเขาก็ใส่จักสองกรัมครับบ่ต้องไปใส่หลาย ต้นใหญ่ๆก็ใส่จักสองกรัมสามกรัมต้นน้อยก็ใส่จักสองกรัมหรือว่าก็กรัมหนึ่ง ครับแต่ว่าอย่าลืมครับผม ใส่น้อยๆแต่ใส่ดูๆครับผมมันใส่ขยันใส่ เดือนหนึ่งจักสองเทียก็ได้ครับผม เดือนหนึ่งสองเทียเดือนหนึ่งสามเทีย ซึ่งตอนนี้สูตรปุ๋ยก็คืออาจสิผสมด้วยสูตรสิบหกไปนำครับผม สูตรสิบหกสูตรสิบห้าก็ได้ครับผมผสม จักถ้วยหนึ่ง อัตราส่วนนะครับเนาะแล้วก็แปดยี่สิบสี่ สองถ้วย ครับหลังจากนั้นก็คือ ช่วงระหว่างที่มันเป็นดอกไม้เนี่ยก็เฮาก็เว้นไปก็ได้ครับผม ใส่ไปจักสองรอบก็คือจักเดือนหนึ่ง หลังจากเดือนหนึ่งเฮาใส่ครบสองรอบภายในเดือนหนึ่งแล้วก็รอบต่อไปก็คือเฮาใส่สูตร อ่าแปดยี่สิบสี่ครับผมสูตรเดียวไปเลยครับที่นี่ครับ ก็คือตามขนาดของลำต้น ตามขนาดของต้นต้นใดกิ่งใหญ่ กิ่งหลาย ก็ใส่พอสมควรครับผม สองสามกรัม ใส่ไปเลยครับผม ต้นใดต้นน้อยเขาก็ใส่กำหนึ่งสองกำอ่าต้นใหญ่ก็ใส่สองกำสามกำ สองกำมือสามกำมือเฮานี่แหละครับผม ว่านกระจายกระจายรอบรอบโคนต้นห่างจากโคนต้นประมาณจังห้าสิบเซนครับผม พอรากหากินรากฝอยเขาออกไปไกลแล้วตอนนี้ครับ จังสวนของบ่าวโลดเนี่ยปลูกห่างกันอยู่ประมาณสาม สามเมตรเนาะครับผมห่างกันอยู่ประมาณสามเมตร ไกลสุดก็บ่เกินสี่ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้รากจดกันเบิดแล้วครับผม รากเนี่ยได้จดกันเบิดแล้ว ว่านไปใส่กระถือครับขออย่างเดียวอย่าสว่านใส่กลางโคนต้นครับผม นี่ครับจังงาปกคุ้มเสียครับห้องยางเขามากกับยางยากเลยครับ นี่ขนาดเขา ลูกเขาพัฒนาใหญ่ได้ครับเนี่ย ห้องเริ่มตัดแต่งออกเลยครับมูโดยเฉพาะกิ่งที่ยุ่งกลางครับ รับรองว่าบ่มีประโยชน์แน่นอนครับกิ่งยุ่งกลาง เพราะว่าอยู่ข้างบนเนี่ยเขาสิเป็นลมให้เฮาแล้วครับผมเป็นลมเป็นเงาแล้วมันสิกิ่งกลางๆก็สิบ่ได้รับแสงแดด แล้วสุดท้ายแล้วกิ่งพวกหมู่นั้นก็สิไปดึงเอาอาหารจากกิ่งที่อยู่ข้างนอกไปใส่ ก็เฮ็ดให้พุทราของเฮาลูกบ่ใหญ่ ลูกบ่ใหญ่เต็มที่แล้วก็บ่ดก บ่เต็มร้อยนะครับผม ก็จังได๋ก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโลดด้วยนะครับ สวัสดีครับจะได้มีกำลังใจในเฮ็ดคลิปใหม่นะครับเด้อ